อย่างกรณีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยคือตอนนี้อย่างเช่นที่เราบอกเนาะเรารอลุ้นจีนอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าในระหว่างที่รอลุ้นจีนเนี่ยตอนนี้ที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นชาติไหนที่มาในฝั่งอันดามันนะคะ
ครับผม ครับก็จะเป็นยุโรปและพวกสแกนครับ
อืมยุโรปกับสแกนเยอะ
ครับผมซึ่งในกลุ่มจังหวัดอันดามันเนี่ยจริงๆแล้วจีนนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลักจริงๆก็จะเป็นพวกสแกนแล้วก็เยอรมันยุโรปต่างๆเนี่ยจะมากันเยอะครับ
ค่ะ อ๋อคือเป็นลูกค้าเก่าของเราอยู่แล้วล่ะฝั่งเนี้ยใช่ไหมคะอืม
แล้วตอนนี้ ใช่ครับแล้วตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ที่ทางรัฐบาลได้ไปเปิดไว้ก็คือกลุ่ม ตะวันออกกลางโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืม
ที่เริ่มไปฟื้นความสัมพันธ์นะครับตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยก็เริ่มมีการติดต่อเพื่อที่จะมาเยี่ยมชม มาตรวจสถานที่เพื่อจะรับ พาทัวร์เข้ามาครับ
อืมโอเคเอออันนี้เป็น
วันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณทางรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เปิดกลับไปฟื้นความสัมพันธ์ที่เรา เสียโอกาสไปเยอะแล้วก็อีกกลุ่มประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเทศอินเดียครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อคนที่มีกำลังซื้อนี่ก็มีกำลังซื้อจริงๆแล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มอยากจะมาแล้วก็มาจัดกิจกรรมที่นี่เช่นแต่งงานหรือฉลอง
ค่ะ อา
นะครับแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยก็มากันเป็น charter flight ลำใหญ่ๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
ถ้ามันจะกลับไปเหมือนเมื่อก่อนโควิดเนี่ยก็จะทำให้เรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในกลุ่มอันดามันครับ
ค่ะคาดว่าถ้าจะกลับมาเหมือนเดิมจริงๆเนี่ยหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสักปีไหนอะคะคุณสลินคะ
ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าไตรมาส 3ตั้งแต่ ตุลาไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนเกือบสัก 70-80% แล้วครับ
อืม
แล้วก็ปลายปีเนี่ยน่า จะดีถ้าไม่มีอะไรภาวะแทรกอย่างอื่นนะครับ ก็น่าจะกลับไปเพราะต้องยอมรับนะครับว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
คนมีอยากมีอารมณ์อยากจะเที่ยวเยอะแต่ว่าติดขัดไม่สามารถไปได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ในบางประเทศตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดกว้างแบบของเรา ตรงนี้ก็ถือว่ารัฐบาลไทยได้ทำงานได้ดีครับที่
อืม ค่ะ
ลุกขึ้นแล้วก็ทำงานในเชิงรุกทำให้เราสามารถสร้างโอกาสนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มอันดามันนะครับก็คือว่าการที่ท่าน
ค่ะ
ทางรัฐบาลท่าน พลเอกประยุทธ์ได้เสนอตัวให้ ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน Expo ปี 2028 หรืออีก 7 ปีข้างหน้านะครับโดยใช้จังหวัดภูเก็ตเป็นหลักแล้วก็มีอีก
ค่ะ
5 จังหวัดของอันดามันนี่เป็นตัวเสริม
ค่ะ
ตรงนี้นี่เป็นการสร้างการรับรู้ที่ดีว่าอันดามันเราจะกลับมาแล้ว
อืม
แล้วมีการไปเสนอตัวที่ฝรั่งเศสเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยท่านรองนายกอนุทินแล้วก็ทีมงานจากท่านผู้ว่าภูเก็ตไปแสดงวิสัยทัศน์ไปแสดงความพร้อม
อา
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีและถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าในอีก7ปีข้างหน้าเราสามารถเป็นเจ้าภาพตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าในขณะในถึงตอนนั้นเนี่ยภาพเศรษฐกิจของอันดามันเนี่ยก็จะพลิกโฉม จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ